สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เริ่มต้นกันที่สนามบินดอนเมืองนะคะ วันนี้เราจะไปเชียงใหม่กัน Nana ก็ไปกับหลานสาวนะคะ ชื่อว่าน้องเพลง ไปงานแต่งงานเพื่อนที่อยู่ที่ Switzerland นะคะ แล้วก็เพื่อนบินมาแต่งงานที่เมืองไทยที่เชียงใหม่นะคะ ไปกันเลย ก่อนขึ้นเครื่องก็มีแต่งหน้ากันนิดหน่อยนะคะน้าหลาน เพราะว่าตื่นเช้ามาก มา flight เช้ามากเลย ไปค่ะ
มันเหมือนมันกบปากช้ำอะ ดมหน้าหนูดิ เหม็นปะ เหม็นปะ
ผู้มีเกียรติครับ ในนามของสายการบินแอร์เอเชีย เราขอขอบพระคุณทุกท่านที่ให้ความไว้วางใจเลือกใช้บริการของเราในเที่ยวบินนี้ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านจะได้รับ
และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าเราจะได้ต้อนรับท่านอีกในโอกาสต่อไป แอร์เอเชียพร้อมให้บริการทุกท่านด้วยความคิดถึงและใส่ใจในทุกเที่ยวบิน สำหรับวันนี้ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ Dear guests, we have landed at Chiang Mai.
แล้วก็ตัดมาที่โรงแรมเลยนะคะ เราเรียก Grab จากที่สนามบินมาที่โรงแรมประมาณ 10 นาทีได้ค่ะ
เอาละนะ หนูก็มาเปิดม่าน Nana ไม่มาตามหนูอ่ะ เอาใหม่ Three, two, one.
รู้สึกยังไง
น้องเพลงก็ น้องเพลงรู้สึกหิวข้าวมากเลยค่ะ
อ๋อ งั้นเรากินข้าวก่อนนะ
เราไปกินข้าวแล้วค่ะพี่น้องนะ
กินข้าวแล้วบอก
บอก ค่อยเป็นเลิ่กลั่ก
มากินข้าวซอยร้านลุงประกิตตรงกาดก้อมนะคะ อร่อยมาก อุ๊ย เลอะ
ในรูปอ่ะ
ไหนดูดิ
ยัง
ตรงหัวมันอะตะเกียเห็นอยู่ดำๆเพลงเหยียบแล้ว
ยังไม่ใช่มันอันนี้มันนานแล้ว มันนานแล้ว
โอเค
ดมดิ
เอ้ยไม่มี ขี้หมา
<coughs> แล้วก็แค่ทำตัวปกติอะค่ะทุกคน คือเราไม่ต้องกลัว
มีข้างสองตัว
โอ้โหตายแล้ว Nana ไม่ไหวว่ะ <laughs> Nana หนูพูดจริงหนูไม่ไหวอะ
เพลงนึกถึงทีโอ
เตี้ยวอะไรวะหนูไม่รู้
ทีโอบอกว่าเราต้องเป็นมิตรกับมันก่อน
หนูร้องไห้แน่เลย
We have to respect them, right?
หนูร้องไห้แน่เลยอะ
มา follow me, follow me.
ชีวิตติดคอนเทนต์ครับ
เดินตามนะน่ะ เดินตรงมาเรื่อยๆ เดินตรงมาอย่าวิ่ง เดินตรงมาบีพี่เขาอยู่บีพี่เขาอยู่
มันตามมาปะ
ไม่ตาม เห็นปะเขาก็อยู่ส่วนเขา
โอ๊ยฉี่จะแตก Fit check, fit check. A shirt from ประตูน้ำ and a necklace from Swarovski and <laughs> เอาใหม่ดีกว่า Fit check, fit check.
เสื้อ from Zara กางเกงยีนจำไม่ได้ รองเท้า New Balance กระเป๋า Marc Jacobs
กระเป๋า
สร้อยวาลิเชน
20 อ้าวกระเป๋า20 บาท เสื้อประตูน้ำรองเท้าไนกี้ถุงเท้าไนกี้สร้อย Swarovski อี เต่าเหม็นแล้วอ่ะ
ที่เราเลือกที่จะเดินเพราะว่าเรากินอิ่มค่ะ อิ่มมากเลย กำลังจะไปประตูท่าแพ
ร้อนถ่ายวิดีโอ น่ากระทืบดิ
ตุ้ยน้องเพลงถามว่าทำไม Nana ต้องเรียกตุ้ย อ๋อ จริงๆชื่อเบนจามิน
แต่ว่า
แต่ว่า Nana เรียกตาม แกะเลย
แกะเลยเหรอ
แกะเลย
เฮ้ย อะไรอ่ะ
เอาวางกระเป๋าก่อนสิ
กระเป๋าฉัน
พี่ฝ้ายสวยจังเลย
ขอบคุณค่ะ เพราะว่าเขาจะไปกินก๋วยเตี๋ยวกันไง
ไม่มีแล้วหรอกเล็กๆน้อยๆสู้น้องฝ้ายไม่ได้
น่ารักดีฉันเอาเนี่ยเดี๋ยวพรุ่งนี้เอาไปตั้งที่งาน
เหรอ เออ แล้วมัน special มากกว่านั้นเดี๋ยวพี่เอาให้ดู
ว่ามันทำไม
มันเป็นอย่าง
มันมีเพลงเหรอ คืออะไร เฮ้ย มายังไงวะ อ๋อ อันนี้มันเสียงอันนานี่
ว้ายจำได้ด้วย
ว้ายโอ้น่าแล้วรู้ได้ไงว่าต้องเป็นอันนา ว้ายฉันจะร้องไห้ มันละเอียดมากเลยนะ รู้ได้ไง แล้วรู้ได้ไงว่าฉันชอบเพลงนี้ โอ้ยโอ้ยน่ารักเก็บรายละเอียดด้วยอ่ะ รู้ได้ไง จำได้ด้วยเหรอ
น่ารักมาก เดี๋ยวฟังให้จบ
เอามีด้วยเหรอ
This love will never end. This love is forever. The moment we're together, there's no need for a word. You have me by your side. What we have is such a sweet and divine. When it's time we have to say goodbye, our love will still alive.
มึงแก่แล้วนะ
มันถึงขั้นกระทบป้ากับแม่แล้วอ่ะ
ดีนะยาย อย่ามึง
เออ ขับมาได้อ่ะ ปีมาได้ค่ะ ยังมางามมันเนี่ยฮะ ป่อตัว
One, your bride lips. You have to choose three times.
ให้เจ้าบ่าวเลือกรอยลิปสติกนะครับ มีโอกาสแค่สามครั้ง
สามครั้งค่ะให้ถูก Are you ready? Okay.
The second guess would be this one. No. And the last one. And the last guess would be
I think you check the last one, the last time.
No? But her lip color is soft. It's not that red, no?
No, just lip. Just show the lip is not color.
Okay. Only the lip?
ขอออกนิดนึงนะคะ
Ja,
Three, two, one, up!
My conscience told me what to do. It's here to be with you. This love is far beyond my eyes. By you, my soul was recognized. Be one with you completes my life.
อ๋อ น้องคนนี้ candid
And time cannot define. This love will never end. This love is forever. ดีใจจังเลยร้องได้ด้วย The moment we're together, there's no need for a word. You have me by your side. What we have is such a sweet divine. When it's time we have to say goodbye. Our love was still alive. I found myself in love.
เรากำลังเดินทางไปแม่กำปองนะคะ โดยไปขึ้นรถที่ตลาดวโรรสนะคะ ตอนแรกจะเป็นรถตู้ แต่ว่ารอบของเราเป็นรอบสุดท้าย เขาเพิ่มรอบให้ ก็เลยนั่งเป็นรถโตโยต้าอเวนซ่านะคะ มีเพื่อนร่วมทางไปอีกหนึ่งคน มีรถจากที่พักมารับเรานะคะ
Fit check fit check เสื้อเว็บจีน กางเกง H&M รองเท้า Aldo กระเป๋าตลาดนัด อีอี
เสื้อนิวคิวกระโปรงตลาด
เชียงใหม่
ไนท์บาซาร์
Yes.
รองเท้าไนกี้
Shopee ที่มัดผม
iPhone 13สีชมพูเปลี่ยนฝาหลังหนึ่งรอบ
ยิ้มค่ะ
นี่ไงถึงแล้วนะ หลงเข
ไหน
หลงเข
ลงเขาไอ้เพลงอ่านว่าหลงเข
Nana เดินดีๆ เดี๋ยวก็ ก่อนเนอร์
มา ไปด้วย ไปด้วย
เอาดันสุดเลยนะ
โน ใจเย็น
ร้อนอะ
เห็นจะวิ่งเอากระเป๋ากูวิ่งไปเตะเลยนะ เตรียมตั้งกล้องแล้ว
กระเป๋าเมื่อกี้
เออ จะพุ่งเลย บ้า จะพุ่งแล้ว จะพุ่งแล้วตะกี้ ให้เพลงถือกล้อง มาหาเรื่องกระเป๋าค่ะ
แล้วก็ทำอย่างนี้ใส่กล้องเลย เออ บ้า อะไรวะ
เมาอ่ะ คน